พามาดูน้องซันนี่ครับจากเทศบาลเมืองราชบุรีครับ เจ้าของส่วนสูง 178 เซนติเมตรครับโอ้โหสูงมาก 178 เซนติเมตรครับโอ้โหแล้วดูวงเสิร์ฟของเจ้าตัวครับ ฝึกเล่นตะกร้อมาได้ประมาณ 3 ปีครับ ตอนนี้อยู่ม.3 วัย 15 ปี ถือว่าเป็นแบ็คอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเลยครับดูครับวงเสิร์ฟด้วยความที่ส่วนสูงของน้องเนี่ยสูงมากๆครับเลยทำให้เกมเสิร์ฟของน้องเนี่ยน่าจะ เป็นอีกหนึ่งอนาคต ที่ดีได้เลยครับของทีมชาติไทยครับ
9-10 เทศบาลเมืองราชบุรีได้แต้ม